สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องสมพร Channel นะครับก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 1 เดือน เมษายน 2563 นะครับซึ่งนะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ได้เลื่อนนะครับเลื่อนไปออกวันที่ 2 พฤษภาคม 2563 นะครับวันนี้แอดก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับนะครับ ฮานอยนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ ซึ่งนะครับ ฮานอยชุดนี้นะครับคุณไก่นะครับหรือคุณหนุ่มวุฒินันท์สอนศรีนะครับ ก็ให้มาแล้วนะครับก็ จะมีนะครับวันที่ 1 เดือน 4 นะครับ63 นะครับก็จะมีนะครับให้มานะครับ 65 75 87 นะครับ 89 นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ อนุญาตให้แชร์ลงกลุ่มหวยนะครับ แล้วก็กลุ่มเลขได้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับ คุณวุฒินันท์นะครับก็ให้เข้าเต็มๆเลยนะครับฮานอยก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ จากนะครับ ผลฮานอยที่ออกมานะครับ ปรากฏว่านะครับเข้านะครับชุดนะครับ75เลยนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ใครที่นะครับ กำลังลุ้นหวยฮานอยนะครับก็มานะครับติดตามนะครับช่องแอดได้นะครับ ก็จะมีให้รับชมนะครับเกือบทุกวันนะครับ ซึ่งนะครับแอดขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากคุณหนุ่มหรือคุณวุฒินันท์สอนศรีนะครับที่ได้นำข้อมูลนี้มาเสนอต่อท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ